สวัสดีพี่น้องที่รักเคารพทั้งหลาย คืนนี้กับผมหนังกั้น ได้มาแสดง เพื่อ บูชา ในการฌาปนกิจศพของท่าน อาจารย์มุน ซึ่งพระคุณเจ้าได้ล่วงลับ ไปสู่โลกวิญญาณ ได้มาชมบุญของพระคุณเจ้าเมื่อละลับโลกไปแล้วได้ประจักษ์แก่ตา อันเชื่อแน่ว่าบุญกุศลที่พระคุณเจ้าได้สร้างได้ทำสะสมไว้นั้น มันสะท้อนให้เห็น ในเวลา ที่พระคุณเจ้ามรณภาพ ดูพระศพ สถานที่ตั้ง ศพของพระคุณเจ้าแล้วก็รู้สึกปีติ ในกุศลอันสูงสุดของพระคุณเจ้า ที่คณะศิษย์ ทั้งหลาย และคณะ จัดงานทุกท่าน ซึ่ง เลือที่จะ กล่าวชมเชยได้ว่าจะหดน้ำ หรืองานนี้จะมาโอล้านสักเท่าใดพี่น้องก็ได้ไปจักจัดอยู่แล้ว ข้าพเจ้าขอกราบบูชาดวงวิญญาณของพระคุณเจ้าขอให้พระคุณเจ้า จงไปประสบประเสริฐสุข โดยบุญญาบารมี ของพระคุณเจ้าเถิด สำหรับหนังกับผมนี่ที่มาแสดงในงานนี้ก็รู้สึกว่า ภาคภูมิใจเหลือเกินที่ได้มาในงาน ฌาปนกิจศพ ของท่านอาจารย์มุนข่าวนี้ แต่การที่มานี้ข้าพเจ้าต้อง กระซิบบอกกับพี่น้องทั้งหลายให้ทราบได้ว่า หนังของกับผมนี่เป็นหนังที่ เก่าแก่ เกินที่จะ บอกกล่าวกับท่านท่านก็ได้ไปจับอยู่แล้วว่าเวลานี้สังขาร ก้องกับผมนั่งกันนี้ แก่สักเท่าใด ก็บอกท่านว่าอายุปัจจุบันนี้ก็ดูมัน73 74อย่าง คนอายุเข้ากันนี่แล้วจะแก่ขนาดไหน การแสดงหนัง ที่จะใช้ความว่องไว อัน เรื่องรถบทกลอน ซับเสียงทั้งหลายที่จะแสดงนั้น มันก็เป็น ไปตามสังขาร การแก่การชรา ของคน เอาละเราจะนำมาพูดในเรื่องนี้ มันก็ รู้กันอยู่เองแล้ว การลืม การ สิ้นเรี่ยวหมดแรง ของคนแก่นั้นเรารู้กันอยู่ทุกคน เราก็ตัดสินใจแสดงหนัง แต่ก็กระซิบบอกพี่น้องว่าการที่มานี่เพราะหนังลี โลกลีซึ่งเป็นยอดหนังทางจังหวัดตรัง ผมเอง มีความรักใคร่ของห่วงโลกลีนี่มากที่สุด เมื่อโลกลีไปติดต่อ บอกว่ามาแสดงหนัง จะปฏิเสธนั่นก็ พูดไม่ออกพูดไม่ออกเพราะความรัก วันนี้ที่มานี่ก็ มาแสดงหนังนี่ก็ หน้าจอที่เอามาแสดงนี่ท่านก็เห็นอยู่ว่าเป็นหน้าจอก็นั่งหลี จึงก็อนุญาต ให้หนัง นี่มาเล่น ทีนี้เมื่อการแสดงนี้ผิดพลาดพลั้งเผลอ หรือว่ารสชาติของการแสดงไม่ถูกอกถูกใจพี่น้องในบ้านหนึ่งก็ได้ ก็โปรดให้อภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะ เอาเลยครับ มาในงานศพของ ท่านอาจารย์มุนนี่ก็ไม่มีอะไรมากว้างญาติโยม จะนำ เอาการแสดงหรือศิลปะของนั้นเนี่ย มาคว้าควังพี่น้อง ข้อความที่เป็นมงคลนั้นก็ให้ พี่น้องได้ประสบ พบกับ สิริมงคลทุกท่านเถิด แล้วต่อจากนี้ก็โปรดติดตามชม เรื่อง เก่าแก่ก่อนๆเรื่องนี้เราให้ชื่อว่า เรื่องแสงพยัคฆ์ เอาละครับโปรดติดตามชมเรื่องแสงพยัคฆ์ มันทำเดือด ในกี่มันเวียน เปลี่ยนพลัด นี่ก็เป็นวัดสั้น แล้วจนถึงเอมมัน วันคืน เป็นเดือนปี ทั้งสามฤดูมันชูช่วง ดวงชีวิตด้วยพระอาทิตย์มันหมุนเวียน เปลี่ยนราศี ล่วงอดีตแล้วถึงปัจจุบัน คืนวันนี้ดังจะมีอนาคต ซึ่งเป็นกฎโลกา อันชีว่าอายุวัยคนเรามันไปตามกฎ แล้วตามกำหนดสัตว์มนุษย์ ไม่ถึงแสงอุตสา วัยเวียนวนผ่อนผันการเวลาเหมือนธาราไหลลง ทะเลวน เหตุแห่งสัตว์ที่มาไหว้วัด ตัดสงสารรูปสังขาร ที่เราสัตว์ มันมาปฏิสม เป็นกองกันสัญญากันว่าเรานี่มันเป็นคนเหตุใจพ้นเกิดดับ นั่นมาเป็นกับกันถ้าเคยปัญญาและได้หาทางสว่างพบมา แล้วคนปัญญาทางสว่างบอกไม่ลืมลบ ลงทิศให้ผิดพัน ต้นไม้มันตาย เราได้ใช้แกนไว้แทนมันในความสำคัญของต้นไม้ นั่นได้การ เช่นต้นกล้วยมันช่วยประหยัด ทำเป็นเชือกมัดผูกทั้งปลีลูก สุกสดสดรสมันกะวัน เลี้ยวหัวควาย มันตายแล้วมันให้เนื้อเอาไว้เพื่อเป็นทานและเป็นยอดอาหารที่โอจ้า ราคามันก็มี แต่คนเมื่อตายลายหลัก มันเปรจักดีชั่วไอ้คนกลับ กลัวกล่าวหา กันว่าพี่ ถ้าคนดีตายก็ว่าชื่อลือว่าดีเสริมศักดิ์ศรีให้สกุล ประยุนวงศ์ อาสุภาปฏิกูลมันให้สูญไปสิ้นต้มแผ่นดินไปเป็นเท้า ตุลีฟง ชื่อเป็นตรายังปรากฏ มันไม่ปลดไม่ปลงแล้วยังยืนยงชั่วจันกาลนาน เฮ้ยกาลนานแล้วยังยืนยงอยู่ชั่วฟ้า กาลนาน แล้วยังมีราชธานีบุรีหนึ่ง ยังมีราชธานีบุรีหนึ่งที่จะเดินขึ้นคือกระถึงดังแดนถึงพระสถิต ของท้าวอิสโร ปรางปราสาท เจริญรวยแล้วก็ด้วยสะอาดไอยอดปราสาทมันเสียบกว่ากาโซ ปรีดาลอยลอยเลิศ เชิดช่วงโชว์สำอางโอลานตา ตาม แต่การปกครองของระบบราชารัฐและองค์กษัตริย์ ผู้มันคงทรง สถาน เป็นดินแดนเส้นอุดมนิคมข้ามรัฐมีความสุขเสม เปรมปรีดี ทั้งทรัพย์ในดินสิ้นในน้ำ นั่นก็อำนวยพ้นเป็นมงคลสุขสวัสดิ์ เจริญสี เมื่อนครศรีวิไล ในครั้งนี้ แล้วเจ้าบุรีทรงพระนามไพสุริยา ผู้หมอบอำนาจ แล้วการปกครองว่าให้พวงทองมาเอซี ในตอนนี้ปกปักรับรักษา ซึ่งมีเรื่องขึ้นในท่านี้ ดังที่เป็นมาจึงสนทนาปรองดอง ตามที่ได้ต้องการ จะเดินเถิดสมเด็จพระนาง ข้านี้ไกรบดีกษัตริย์แห่งนครไพรวัน ก่อนนี้ได้เป็นพระสหายรักกันกับพระเจ้ากรุง ไพสุริยาแห่งนครศรีวิไล แห่งนี้ เราจะพรรณนาถึงเรื่องเดิม สืบมานั้นก็รู้สึกว่าเวลานี้ จิตใจมันไม่ค่อยสงบ นะ เพราะการกระทำของทางเมืองศรีวิไล ทำให้ข้าพเจ้าหมดใจ สุดที่จะพูดกันต่อไปแล้ว ขอโทษนะเพคะหม่อมฉันนะขอความกรุณาจากทูลกระหม่อมจอมคนแห่งไพรวัน หม่อมฉันนี้ ขอรับสารภาพผิด ในทุกเรื่อง ที่เป็นมา นั่นก็คือเรื่องอุปิเศกสมรส ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับสิริมงคล ของพระราชโอรสและพระราชธิดา หรือ พระเกียรติ ของพ่อแม่ ศักดิ์ศรี ของประชาชาติ ทั้งสองพระนครนี้ นึกว่า เมื่อมันเป็นไปเช่นนี้ ซึ่งหม่อมฉันเองก็ ไม่มีอะไรที่จะนำมากล่าวเพราะเรื่องมันผ่านมาแล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคล เป็นเรื่องเสียเป็นเรื่องเศร้า ตอนนี้กำลังที่หม่อมฉันสลดใจนัก เพราะพระราชสวามีเหนือหัว ไพสุริยาเมื่อทูลกระหม่อมเสด็จ จากพระนครศรีวิไล แล้วได้ มอบ อำนาจทุกอย่างให้ หม่อมฉันซึ่งเป็นพระมเหสีทำหน้าที่รักษาบ้านเมืองแทน เรื่องที่พระองค์เสด็จไปนั้นมันก็เกี่ยวกับ งานการมงคลที่ผ่านมานั้นแหละ คือ พงษ์นรินทร์พระโอรสองค์ที่ 1เป็นพระพี่ใหญ่ แล้ว สุดท้องน้องนั้นไพ พันนารายณ์ เมื่อได้ไปมั่นตกลงวันกำหนดพิเศษสมรสกันไว้แล้ว ซึ่งทั้งสองบ้านเมืองนี้ก็มีความปลาบปลื้ม ยินดี ที่ได้ตกลงกันไว้ก็กล้าเตรียมจิตใจหรือ พิธีต่างๆ ตามธรรมเนียม พระราชโอรสนั้นได้กำหนดให้เดินทางไป เขาบอกว่ามีโอกาสเล็กน้อยตอนที่ จะได้ครองบ้านผ่านเมืองจะได้ครองรัก ร่วมเรียงเคียงหมอนมีมิ่งเมียขวัญ จะไปศึกษาเสียหน่อยจะไปหาความรู้จากท่านอาจารย์ แต่สำนักที่จะไปนั้นยังไม่แน่นอนไม่มีกำหนด แต่ ได้สั่งเสียว่ายังไงก็อย่าให้เสียงานเสียการนะลูกนะ รับปากพ่อแม่ไปแล้ว ก็เดินทางไป อยู่ เบื้องหลังนี้เราก็จัดงานกันใหญ่โต ถึงทางเมืองไพรวันก็พอจะรู้ ทีนี้มันใกล้จะถึงวันเข้า เหนือหัวไพสุริยาเนี่ย เอ๊ะลูกนี่ไปไหนนะ ตามเถอะยกกระบวนการเดินทางไปมอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องบ้านเมืองหรือเรื่องภารกิจการงานนั้นเป็นหน้าที่ของหม่อมฉัน เมื่อหม่อมฉันเสด็จไป วันแล้ววันอีกคอยแล้วคอยอีกก็ไม่เห็นจะกลับ ผลสุดท้าย ไม่มาเลยทั้งพ่อลูก หม่อมฉันจะบอกข่าวไปใน เวลานั้นหม่อมฉันคิดว่า ถึงพ่อไม่มาก็ ลูกมา เมื่อลูกมาแล้วหน้าที่ต่างๆนั้นเป็นเรื่องของหม่อมฉันจึงไม่บอกข่าว ไปให้รู้หรือบอกเลิกหรือเลื่อนกำหนดงาน นะกลัวจะเสียพระเกียรติ หรือจะเสียสัญญา ผลสุดท้ายไม่มาเลย ทั้งลูกทั้งพ่อไปหายหมด เรื่องนี้เป็นที่สงสัย ของชาวไพรวัน และทูลกระหม่อมซึ่งเป็น จอมจักรภพแห่งนครไพรวันที่นับถือของหม่อมฉัน จึงได้มีหนังสือบอกไป วันนี้พระองค์เสด็จมานั้นก็โปรดทอดพระเนตร ให้เห็นให้รู้ซะว่าบ้านเมืองเนี้ย มีแต่หม่อมฉัน ลูกผัวไม่มี เรื่องงานเรื่องการที่เสียไปนั้น หม่อมฉันขอรับผิดแต่ผู้เดียวเท่านั้นแต่เรื่องต่างๆที่ทูลกระหม่อม จะทรงปรึกษาเรื่องนั้นๆขอรอให้ ทูลกระหม่อมเหนือหัวไพสุริยาเสด็จกลับมาถึงพระนครก่อน ทั้งนี้ก็เชื่อว่าทูลกระหม่อมคงจะได้เอ็นดู สงสารที่หม่อมฉันกำลังจะเศร้า สุดแท้แต่โปรดนะพี่คะ พระนางเอ๋ย เรา ไม่มีอะไรที่จะพูดกันไปมากมายแล้วเท่าแต่มานี้จะขอพูด เป็นการสั่ง หมายถึงเป็นคำสุดท้าย สำหรับ มิตรสำหรับความเป็นไมตรี ต่อกัน ตั้งแต่อดีตแต่วันต่อไปนั้น เราขอพูดว่าเมืองศรีวิไลกับเมืองไพรวัน ตัดเชือกกันเถิด แล้วก็เท่านี้ก็จะขอโอกาสเดินทางกลับพระนคร เอาเสนาทั้งหลายเตรียมตัวเดินทางกลับ เรื่องนี้เมืองศรีวิไลหลอกลวง หาทางหลีกเลี่ยงไม่ทำการอุปเสกสมรสกับลูกสาวของข้าพเจ้า เอาพูดกันแต่เท่านี้ถือโอกาสลาแล้ว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า เสนาข้าบาทราชริมบริพารทั้งหลาย เมื่อใดสดับรับทราบ ถึงหางเสียงของประจอมคนแห่งเมืองไพรวันแล้ว ก็แสดงออกให้เห็นชัดว่า เมืองศรีวิไลกับเมืองไพรวันคงจะ เป็นศัตรูกันไหมกันแน่นอนที่พระองค์ทรงตรัสว่าเราตัดเชือกกัน เสนาทั้งหลาย เอาเถอะยังไงก็ขอให้ รอคอยว่าทูลกระหม่อมไพสุริยาหรือพระโอรสเขาจะกลับมาอย่างไร ทำนองใดเหตุไฉนจึงทำให้เสียงาน กำหนดพิเศษสมรสแล้วก็เสียมิตรไมตรีระหว่างสองเมืองเนี้ย แทนที่จะได้เป็นไมตรีรักใคร่เชื่อมความสมัครสมานเป็นญาติพี่น้องกันสืบไปก็กลายเป็นศัตรูอย่างเห็นได้ชัดแจ้ง พะยะค่ะ ขอท่านทุกทั้งหลายอย่าได้ประมาทและจงพยายามสังเกตการ คอยดูทุก ระยะที่เมืองไพรวันจะคิดการอย่างไรนะและอย่าได้ละเลยจนควังข่าวถึง เหนือหัวไพสุริยาว่าเหตุไฉนจึงไม่มาจึงปล่อยให้ เรื่องมันเป็นไปเช่นนี้ ทุกท่านก็อย่าได้ประมาทขอถวายบังคมลาพระยาค่ะ อันนครศรีวิไล มันเต็มไปด้วยความเศร้าจะกลับกล่าว เจ้านิเวศ ที่มาต้องเทศา ได้ประทับยับยั้ง ยังยอดบาปตา